เมื่อท้าวเวสสุวรรณถูกรัฐประหารโดยทศกัณฐ์ ท้าวกุเปรันเป็นบุตรของท้าวรัตเตียน เป็นบุตรคนโต มีน้องต่างมารดาคนรองคือทศกัณฐ์ กุมภกัน อยู่ณเมืองกรุงลงกา ท้าวกุเปรันเป็นยักษ์ที่ฝักใฝ่คุณธรรม และถือศีลปฏิบัติธรรม สร้างคุณงามความดี ฝักใฝ่บูชาองค์ท้าวมหาพรหมจนได้รับของวิเศษ เป็นบุษบกแก้ววิเศษที่สามารถพาเหาะไปไหนก็ได้ตามที่ใจต้องการ ซึ่งตอนหลังโดนทศกัณฐ์ชิงไป แต่ด้วยเหล่าอสูรไม่ค่อยพอใจที่ท้าวกุเปรันบูชาพรหม เพราะอสูรจะมีนิสัยเย่อหยิ่ง และคิดว่าพรหมไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าแห่งเผ่ายักษ์ หลังจากที่ท้าวรัตเตียนสละราชบัลลังก์ยกพระราชสมบัติและเมืองให้แก่ท้าวกุเปรัน ต่อมานางนิกสามารดาของทศกัณฐ์ยุยงให้ทศกัณฐ์ก่อรัฐประหารยึดบัลลังก์จากท้าวกุเปรัน หลังจากทศกัณฐ์ได้ยึดเมืองแล้ว ก็ขอให้ท้าวกุเปรันก้าวถอยออกไปจากที่นั่งบัลลังก์กษัตริย์ แต่ท้าวกุเปรันไม่ยอม ยืนนิ่งสงบไม่ตอบโต้ใดๆ ท่านเห็นว่าทศกัณฐ์คือน้องชายจึงไม่คิดสู้ด้วย ทศกัณฐ์จึงเอาพระแสงฟันไปที่ขาข้างขวาของท้าวกุเปรัน จนสุดท้ายทศกัณฐ์จึงขอให้ยอมสละบัลลังก์ ท้าวกุเปรันเห็นดังนั้น ท่านจึงยอมสละบัลลังก์ จากนั้นท่านจึงบำเพ็ญเพียรในป่าจักรวาลบูชามหาเทพทั้งสามเป็นเวลา 1,000 ปี พอบำเพ็ญตบะครบพระเจ้าทั้งสาม พระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหม ได้เสด็จมาประทานพรให้5ประการ 1. ประทานพระนครเมืองใหม่ให้คือ อารักกะมันทามหาราชธานี 2. ให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากเป็นอเนกอนันต์มากมายมหาศาล และประทานชื่อใหม่ว่าท้าวเวสสุวรรณ 3. เป็นผู้อยู่เหนือความตาย ดูแลกฎแห่งกรรม มีชื่อใหม่ว่ากูเวน 4. ได้ตะบองคทาวุธวิเศษ เป็นศาสตราวุธที่อานุภาพรุนแรงที่สุด1ใน5ของจักรวาล หากเอาคทาวุธของท่านฟาดโลกทีเดียว โลกแตก 5. แต่งตั้งให้ดูแลทางทิศเหนือของเขาพระสุเมน และได้เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4 ท่านเป็นเทพที่บำเพ็ญตนอยู่ในศีลในธรรม ฝักใฝ่ธรรมะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สร้างกุศล จนมีบารมีมากมายมหาศาล หน้าที่ของท่านมีเยอะมากมายได้แก่ 1. เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ ถ้าเป็นคติความเชื่อทางจีน จะเรียกท่านว่าเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย เคยมีคนกล่าวไว้ว่า หากนำเงินทองของท่านมาโปรยให้ท่วมแผ่นดินโลกมนุษย์ทั้งโลก ถมจนเต็มไม่ให้มีพื้นที่ว่างเหลือแม้แต่ตารางนิ้วเดียว สัก3รอบ ท้องพระคลังของท่านยังไม่หมดเลย 2. เป็นเทพเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ 3. เป็นเทพเจ้าแห่งเหล่ายักษ์อสูร 4. เจ้าแห่งกษัตริย์ ผู้ปกครองทิศเหนือ และผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นหัวหน้าเหล่าคณะของท้าวจตุโลกบาลทั้ง4 จึงสรุปได้ว่า หากผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศสรรเสริญ ทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนา สูงสุดทางมหาเศรษฐีมีลาภ มียศสรรเสริญไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ